ทุกคนอยู่เฉยๆไม่งั้นยิงจริงๆ
เธอคือโมลินสินะ นี่ เราสองคนไม่เคยมีปัญหาอะไรต่อกัน แล้วฉันก็เป็นพวกมองโลกในแง่ดี ชอบเป็นมิตรมากกว่าศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะมาขัดแย้งกัน เราน่าจะจับมือกันแล้วก็สร้างสิ่งดีๆมากกว่า
คุณพูดเรื่องอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่อง
โทษทีฉันอาจจะพูดเข้าใจยากไปสักหน่อย ฉันพูดในแง่มุมของนักวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากเธอก็คือ ช่วยบอกหน่อย ขุนพลอยู่ที่ไหน ฉันว่าเธอกำลังเข้าใจฉันผิดนะ สิ่งที่ฉันสนใจเนี่ย มีแต่ความรู้เท่านั้น ฉันอยากรู้ว่าทำไมดาบฟ้าฟื้นถึงมีพลังอำนาจ แล้วทำไมพลังอำนาจนั้นถึงเชื่อมโยงกับขุนพล ถ้าเรารู้ความลับทั้งหมด เราก็จะสร้างนวัตกรรมให้โลกได้
คุณจะคิดอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของคุณสิ่งเดียวที่ฉันสนใจคือช่วยเพื่อนของฉันให้ปลอดภัย
พี่ขุนพล
ไอ้ขุน
ไม่ต้อง
อ้าวเชือกไม่ได้ถูกมัดหรอกเหรอ
ไอ้เชือกแค่นี้ จะเอาออกเมื่อไหร่ก็เอาออกได้ก็บอกแล้วไงว่าเลือกที่จะอยู่
โอเคเก่งค่ะเก่ง
เออรีบไปกันเถอะ
แล้วโมลินน่ะ
ตามแผนเราต้องไปกันก่อนโมลินเห็นว่าเรารอดจากมือพวกนั้นเมื่อไหร่จะรีบตามมา
แต่แบบนี้มัน
ออกไปเถอะนะเร็ว
ไป
ทำงานเป็นทีมดีมาก ยิ่งเห็นยิ่งชอบ อยากร่วมงานด้วย นำบัตร เพื่อจะติดต่อกันภายหลัง
เดี๋ยวก่อนคุณพล นี่คุณจะพาเราไปไหน
ไปรอโมลินที่จุดนัดที่นั่นปลอดภัยกว่า
ไม่ ผมทิ้งโมลินไว้ไม่ได้
นคร นคร นคร
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ